สวัสดีครับ กับผมสวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม มาพอแอด บายบายมือนี้ครับ วันที่ 14 ครับ 14 มิถุนายน 2566 แล้วครับมือนี้อีก 2 มือครับ นะครับ อีก 2 มือเลขออกแล้วเนาะมือว่านี่ไปเล่าวมากครับผม โอ้ กะ ม่วนดีอยู่ครับนะครับผ้า คณะ นะครับ อาจารย์ไข่พระมหากลางป่าแล้วก็หลวงตาปริศนานะครับนำทีมครับผม พาปลาเสื้อศาสตร์หมอนไปเล่าวครับ โอ้ก็ได้ไปวัด วัดสันติธรรม พระบาท ด่านเพย นี่แหละครับ ได้ไปนมัสการนะครับ ไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทครับโอ้ยงามแห้งครับผมรอยพระพุทธบาทครับ อยู่ ใกล้ๆกับภูเขาควายครับ แต่ว่าเสียดายครับเมื่อวานนี้เนาะ เกิดอุบัติเหตุเนาะ ก็เลย ผิดแผนนิดนึงเลยบ่ได้เที่ยวเบิ่งสถานที่ที่อยากไป เพิ่นว่าจะพาไปเบิ่งถ้ำไปเบิ่ง อีหยังอยู่แถวภูเขาควายครับบ่ได้ไปเลยเสียดายอยู่คือกันเดี๋ยว จะมีรอบที่2อยู่ดอกครับคิดว่าจะมีรอบที่2อยู่เพราะว่าไปเห็นแล้ว พระอาจารย์ฟังนั่นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างโบสถ์ นะครับ ก็อาจจะมี ผ้าป่ารอบ2แต่ว่ายังบ่แน่ใจว่าตอนใดครับผม จังใดก็รออาจารย์ไข่กับท่านพระมหากลางป่าก่อน เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับ แอดมีแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของพี่สาวปริศนา มาฝากมาตอนครับ พี่สาวปริศนาฟันแล้วครับเน้นแล้ว สำหรับงวดวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับหลังจากที่งวดที่ผ่านมา09ออกล่างตรงๆครับ09ตรงๆนะครับ แต่ว่างวดนี้พิเศษนิดนึงครับพี่สาวปริศนามีความฝันมาเล่าสู่ฟังนำ นะครับ แปลกมากแอดว่าสั้น ฝันเห็นแอดว่าสั้น ไปซอยงานบุญบ้านแอด นะครับบ้านแอดนี่แหละ บ้านนี้ บ้านแอดเป็นงานบุญ พี่ได้ไปซอยงานแล้วแอดเลยบอกว่าให้ไปหาคุณแม่ว่าสั่นให้ไปหาแม่แอดนี่แหละไปเอาตัวเลขน้ำเพิ่นว่าสั่น นะครับนี่ความฝันของพี่สาวปริศนาบัดนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยไปหาแม่แอดอยู่คล้ายๆกับบ้านสวนว่าสั่น ครับบ้านนี้ไป แม่แอดก็เลยบอกว่าให้ขอตัวเลขน้ำปู หรือ น้ำปูนี่แหละครับ นะครับพี่สาวปริศนาเพิ่นพิมพ์มานะครับแอดอ่านแล้วก็ เข้าใจบ้างบ่เข้าใจบ้างเนาะครับแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นขอได้ครับ มีอยู่4หางครับ มีเลข3ตัว2อันแล้วก็มีเลข2ตัว2หาง3ตัว2หาง2ตัว2หางครับอันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับที่แอดนำมาเล่าสู่ฟังนี่เพราะว่าตัวเลขชุดนี้ นะครับ ก็อยากให้เอาไปพิจารณาคือกัน นะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ แนวทางตัวเลข ก่อนหน้านี้ครับ พี่สาวปริศนาให้ไว้ นี่เป็นตัวเลขชุดแรกที่พี่สาวปริศนาให้ไว้ครับ นะครับยังไม่มีเลข3ตัวแต่ว่าเพิ่นวงให้5หางครับแล้วก็ ตัวรองคือ60นะครับ อันนี้คือ ช่วงโค้งแรกครับมี70 37 98 05 08 60ครับ แล้วตัวเลขชุดนี้ครับ มีตัวเลขที่อยู่ในเลขความฝันนำครับ เอา มาเบิงโค้งสุดท้ายพี่สาวปริศนาครับผมบาดนี้ มีเลขถูกนำครับ นี่คือตัวเลขโค้งสุดท้ายของพี่สาวปริศนาครับเดี๋ยวแอดจะค่อยๆอธิบายให้ฟัง ไปทีละหน่อยครับผม เบิ่งแนวทางตัวเลขไปนำแล้วก็ฟังที่แอดอธิบายไปนำเด้อครับเด้อลองเบิ่งว่าถูกใจบ่ครับ เริ่ม ที่ เลข3ตัวครับ เลข3ตัวนั้น มี058มี537มี051แล้วก็มี259ครับ ตัวเลข058เป็นตัวเลขความฝันครับ ตัวเลข058เป็นตัวเลขความฝันส่วนอีก3หางนั่นครับ537 051 259เป็นเลขธูปครับ เพิ่นกะ บ่แน่ใจคือกันจุดธูปหลาย หลายดอกครับ อาจจะเป็นจุดตั้งแต่ วันพระใหญ่วิสาขะนำแล้วก็มาวันพระน้อยหรือเปล่าอันนี้แอดก็บ่แน่ใจครับ แล้วก็มาขอรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ นะครับ058เป็นเลขความฝัน537 051และ259เป็นตัวเลขธูปนะครับ เพิ่นเน้น3ตัวเน้นที่058ครับ นะครับเน้น3ตัวเน้นที่058มานี่เลข2ตัวนั้น มี05 08 70 59แล้วก็73หรือ37นั่นแหละครับ ตัวเลข05กับ08แล้วก็70 73มันก็อยู่ในตัวเลขสูตรของเพิ่นคือกันครับ เลข2ตัวพี่สาวปริศนาเน้น05กับ08แล้วก็ตัวรองคือ70กับ73ครับ ตัวรองคือ70กับ73นะครับ มานี่สำหรับความฝัน ที่แอดเล่าสู่ฟังไปเมื่อกี้นี้ครับ ที่มาซอยงานบุญที่บ้านแอด แล้วก็แอดบอกว่าให้ไปขอเลขนำแม่นะครับแล้วเพิ่นก็ไปหาแม่แอด แม่แอดบอกว่าให้ขอกับปู่ว่าซั่น แล้วเพิ่นก็ขอได้มาครับ ได้เลข705ได้เลข058ซึ่งเป็น3ตัวตัวที่เป็นเน้นนั่นแหละนะครับแล้วก็เลข2ตัวคือ14กับ90ครับ เพิ่นก็เลยถามแอดว่าแอดแล้วบ้านแม่ บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วก็อายุแม่เท่าไหร่ครับ แม่อายุ49ปีครับเอ้ย <laughs> แม่อายุ73ปี อยู่บ้านเลขที่49ครับ เลข7337อายุแม่แอดมาตรงกับเลขธูปเพิ่น นะครับ มาตรงกับเลขธูปพี่สาวปริศนาครับ แล้วก็ยังอยู่ในเลขชุดสูตรคำนวณนำครับ เพิ่นก็ว่าแปลกอยู่ที่แอดว่าซั่น ถ้าคนบ่มีเส้นบ่มีอีหยังนำกันเป็นหยังคือมาฝันเกี่ยวโดยปกติพี่จะไม่ฝันแบบนี้ว่าซั่น ตัวเลขจะอยู่กับแอดหรือเปล่านะครับงวดนี้ครับ ก็คิดว่าจะมีอยู่ดอกครับถูกอยู่ดอก นะครับ แอดว่างวดนี้ มีอาจจะมี3ตัวแตกด้วยซ้ำไปสำหรับงวดนี้ครับวันที่16นี้ครับแต่ว่าอยู่สำนักไหนบ่แน่ใจคือกันครับหรือจะอยู่เลขสูตรแอดกับบ่ฮู้คือกัน นะครับ หรือจะเป็นเลขที่พี่สาวปริศนาให้มานะครับเพราะว่าเบิ่งแล้วเลขสูตรแอดกับเลขพี่สาวปริศนาเนี่ยมีตรงกันตัวเดียวก็คือ5115ครับ มีตรงกันแค่ตัวเดียวคือ5115แค่นั้นเอง อ้อ กับ14ครับกับ14ครับ มีแค่14กับ1551นั่นแหละครับ เอา ตัวเลขอาจจะหลายตัวแต่ตัวเน้นหางเดียวคือ058นะครับสำหรับเลข3ตัวส่วนเลข2ตัวเน้นไปที่05และ08ครับ ตัวรองคือ70และ73ครับ นะครับนี่ก็คือแนวทางของพี่สาวปริศนาโค้งสุดท้าย จังไดก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ กะให้เป็นเพียงแนวทาง นะครับเนาะ กับพวกคุณคือกันเนาะว่า มันจะถูกบอนะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้นี่ครับก่อนที่แอดจะอัดคลิปครับ ปูเฮ่งครับ ปูเฮ่งโทรมา บอกว่างวดนี้เม็ดเดียว ถ้างวดนี้เม็ดเดียวบ่ออกบ่ขี่7 มือครับ ปูบอกว่ามันใจแห้ง 100% ว่าสั่น งวดที่ผ่านมาครับปูบอกว่า ล่าง08เม็ดเดียวอย่าลืมขึ้นแต้มเด้อ <laughs> 08เม็ดเดียวล่างไม่ต้องกลับ เบิ่งดูครับ อย่าลืมขึ้นแต้มเด้อว่าสั่น แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์เพิ่นหัน18โอ้ยแอดกันนำเอา18นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าขึ้นแต้ม08มันก็จะเป็น18ครับแต่ว่าที่ไหนได้ครับออก09ไปขึ้นตัวทั้งหลังครับ ปูเฮงครับ เพิ่นอาจสิ บ่อยากบอกตรงๆเนาะคือจังไหนแอดก็บ่แน่ใจคือกันเพราะว่าเพิ่นบอกว่า08ล่างไม่ต้องกลับอย่าลืมขึ้นแต้มเด้อ นะครับ ออก09นะครับ อ๋อแต่ว่าแอดแจ้งไว้ก่อนเนาะตอนนั้นงวดที่ผ่านมาตอนที่เพิ่นให้แนวทาง เพิ่นยังเป็นเพศบรรพชิตครับ เป็นพระเป็นปูแต่ว่าตอนนี้ปูเฮ่งครับ หรือว่าปูวันโพเก่าหั่นล่ะเพิ่นล่าสิกขาแล้ว เนื่องจากปัญหาส่วนโตนะครับบาดนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ยังปฏิบัติอยู่คือเก่าครับก็เลยมานุ่งขาวห่มขาวบาดนี้ครับ เป็นปูฤาษีแทนแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ถอดผ้าเหลือง นุ่งขาวห่มขาวเป็นปูฤาษีหรือว่าปูตาปะขาวก็ได้ นะครับเพิ่นกับยังปฏิบัติอยู่คือเก่า นะครับด้วยปัญหาส่วนโต บางอย่างครับ เอาเดี๋ยวคลิปต่อไปครับรอติดตามด้วยครับเม็ดเดียวไม่ถูกไม่ขี้7 วัน <laughs> ครับผม